ข่าวด่วน ประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยา1ฉบับ2ช่วงพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันอังคารที่ 24 มกราคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักตกแรงบริเวณพื้นที่ภาคใต้1ฉบับ มีผลกระทบ2ช่วงและบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนที่จะมีอากาศหนาวเย็นลงรวมถึงลมกระโชกแรงที่เข้ามาในวันนี้พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับโดยล่าสุดนะครับจากที่แอดมินได้มีการแจ้งเตือนให้ด้านของฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเป็นฉบับที่ 11 ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 24 จนถึง 30 มกราคม 2566 โดยช่วงแรกนะครับ 24-26 มกราคม จากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้จึงทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมภาคใต้โดยเฉพาะอ่าวไทยทางตอนล่างจะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับทำให้มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ในบางพื้นที่และคลื่นลมจะมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนรอบที่ 2 ในช่วงวันที่ 27 จนถึง 30 มกราคม 2566 จากปัจจัยคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนนะคะที่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งและคลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรดังนั้นนะครับขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือขอให้ระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตลอดทั้งช่วงนะครับ 24-25 มกราคมช่วงแรกภาคใต้จะกระทบบริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลส่วน 27-30 มกราคมภาคใต้บริเวณพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนอกจากนั้นแล้วนะครับจากที่แอดมินได้มีการแจ้งเตือนว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณอีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออกก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับเมื่อวานนี้แต่เน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยฝนนิดๆปรอยๆเน้นมีเมฆครึ้มเข้ามานะครับเป็นบางช่วงโดยนะครับ 9:45 น.เมื่อวานนี้ 23 มกราคม 2566 มีฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยเข้ามาบริเวณอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษส่วนฝนปานกลางปกคลุมอำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์และอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธร ต่อมา 12:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ 13:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอศรีรัตนะ ขุนหาญ กันทรลักษ์ เบญจลักษ์ ศรีสะเกษ 14:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอไพรบึง ขุนหาญ กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ส่วน 15:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอวังหิน ขุขันธ์ ไพรบึง ขุนหาญ ศรีรัตนะ กันทรลักษ์ โนนคูน จังหวัดศรีสะเกษอำเภอทุ่งศรีอุดม สำโรง จังหวัดอุบลราชธานี 16:45 นาทีกลุ่มฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอขุขันธ์ ไพรบึง ขุนหาญ เบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษและอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี 17:45 นาทีกลุ่มฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอขุขันธ์ ไพรบึง น้ำเกลี้ยง เบญจลักษ์ โนนคูน ศรีสะเกษอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ส่วน 18:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษส่วนวันนี้นะคะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกจะมีเมฆครึ้มเข้ามาในบางพื้นที่และยังคงมีฝนเล็กน้อยดินปรอยๆเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนที่ในขณะนี้ได้แผ่ลึกลงมาถึงบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนและเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในช่วงกลางวันของวันนี้ลักษณะเช่นนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางบางพื้นที่และภาคตะวันออกจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาส่วนประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอากาศหนาวเย็นลงระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงโดยภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกในวันพรุ่งนี้ 1-3 องศาต่ำสุด 11-14 องศาส่วนสูงสุด 29-33 องศาบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 2-10 องศาจากลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนะครับเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคเหนือในวันพรุ่งนี้ 25 มกราคม 2566 จะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น 1016 จนถึง 1022 เฮกโตปาสคาลแผ่เข้ามาปกคลุมนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น 1016 จนถึง 1022 เฮกโตปาสคาลปกคลุมจะทำให้มีอากาศเย็นจนถึงหนาวลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 3-5 องศาในวันพรุ่งนี้ต่ำสุด 8-14 องศาส่วนสูงสุด 28-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-13 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็น ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศา ต่ำสุด 15-17 องศา สูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศา ต่ำสุด 16-20 องศา สูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีอากาศเย็น ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา ต่ำสุด 18-21 องศา ส่วนสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศา สูงสุด 29-33 องศา และจะมีฝนเข้ามา ทางตอนล่างจะมีฝน 30% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา สูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง 24-25 มกราคม 2566 จะเน้นบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ระวังฝนตกหนักในพื้นที่ที่แอดมินได้แจ้งเตือนนะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากต่างประเทศกันนะครับ ส่วนจีนนะครับหิมะถล่มที่ทิเบต เสียชีวิตแล้ว 28 คน หิมะถล่มบริเวณอุโมงค์ตัดผ่านภูเขาในเมืองหญิงจี เขตปกครองตนเองทิเบต ตามรายงานข่าวในจีน วันศุกร์เวลาประมาณ 20:01 น.มีรถยนต์และผู้ประสบเหตุจำนวนมากจมอยู่ใต้กองหิมะ เจ้าหน้าที่พบผู้รอดชีวิต 53 ราย 5 คนได้รับบาดเจ็บสาหัส และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 28 คน ทางการส่งหน่วยกู้ภัยเกือบ 1,400 คน จุดเกิดเหตุเป็นภูเขาสูงชันระดับ 4,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล การเข้าถึงได้ยากลำบากมาก ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงอิตาลี ที่ยุโรปหิมะเริ่มตกอีกครั้งในหลายประเทศ ซึ่งภาพที่บริเวณพื้นที่ประเทศอิตาลี อุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่ 0 องศา ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงที่เกาหลีใต้ ที่กรุงโซลในขณะนี้อุณหภูมิติดลบ 17 องศา เกาหลีใต้ได้ออกประกาศคำเตือนคลื่นความเย็นปกคลุมที่กรุงโซล อุณหภูมิชั่วข้ามคืนลดลงมากมากกว่า 15 องศา ด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเกาหลีใต้ได้ประกาศเอาไว้ว่า ในวันนี้จะมีอากาศหนาวที่สุดในฤดูหนาวนี้ อุณหภูมิติดลบ 23 องศา และลบต่ำสุด 14 องศา ด้านตะวันออกของกรุงโซลมีลมแรง และมีหิมะตกหนัก ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ส่วนในด้านของลมกระโชกแรง บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน และจะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางในบางพื้นที่ และพื้นที่บริเวณภาคใต้ ขอให้เตรียมตัวรับมือลมกระโชกแรงที่จะเริ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ